สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะพามา ทัวร์ตอม่อสะพานแขมหนูจันทบุรีนะครับ ก่อนอื่นเราขี่รถกันไปเลย เออ ขี่กันยาวๆ ถึงแล้วเราก็มาที่รีสอร์ทและเรียกยาย เดี๋ยวยายก็จะส่งให้ตามตอม่อนะครับ ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วก็ส่งหาลูกปลาทำเหยื่อก่อนเลยครับผม เดี๋ยวไม่มีเหยื่อล่าสัตว์ใหญ่ เหยื่อที่เราใช้วันนี้จะเป็นปลาอีปีนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ทำเหยื่อแล้วได้ผลดีที่สุด แต่ถามว่าถ้าไม่มีใช้ปลาอื่นได้ไหมครับ ก็จะมีพวกหลังเขียวที่ใช้ทำเหยื่อได้ แต่ที่เราใช้วันนี้จะเป็นอีปีครับ ตามในคลิปเลย ตัวกำลังสวยๆเลยครับ ปลากำลังชอบกินเลยเหยื่อไซส์นี้ อ้าว แล้วลงเบ็ดได้ไม่นาน ในที่สุดเราก็ประสบผลประกอบการเป็นปลาเก๋าไซส์สวยๆหนึ่งตัว และตามมาด้วยกระพงแดงไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัว
เรามาดูการทำอีกที
แต่กำลังจะกรีดเลือดเท่านั้นเอง เบ็ดอีกคันก็มีผลทันที จังหวะนี้ครับ คันเบ็ดอีกคันนั้นกินแล้ววิ่งอีกครับรออะไร แต่เป็นปลาเก๋าไซส์ไม่โตมาก น่าเสียดาย คิดว่าเป็นปลาใหญ่ แม่ทิ้งมีดซะ เป็นปลาเก๋าตัวน้อยๆไซส์ครึ่งโลเอง แม่นึกว่าเอาแล้วหลอกลั่น แต่ก็ยังดีครับ ถือว่าได้กิน ปลาไซส์ไม่โตแต่ก็ยังพอได้เป็นมื้อไป นี่คือการที่เราปาดเหงื่อข้างในเลยครับ เพื่อที่จะให้เลือดเขาไหลออกมา ซึ่งมันช่วยในการถนอมเนื้อปลาทำให้เนื้อปลาอร่อยขึ้น บรรยากาศตอนหม้อก็จะชิวๆครับวันนี้น้ำเดินเอื่อยๆ มีลุ้นตลอดเวลา แต่ก็อย่างว่าครับ ชั่วโมงปลากินมีไม่มาก จังหวะกินต้องรีบลุม มีเหยื่อเท่าไหร่ตีลงให้หมด ถึงเวลาแล้วเราก็เรียกยายกลับบ้าน วันนี้พอแค่นี้แล้ว พอได้ผลประกอบการครับผมวันนี้
ยายมารับแล้วเว้นมาแล้วนู่น
ไม่มากไม่น้อยถือว่าพอมันมือ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม